สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กำ
สวัสดีครับคุณแมน
ก็วันนี้ก็มาพบเมาส์กับแมนเช่นเคยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กำมากที่ให้เกียรติมาเมาส์กับแมนอีกเช่นเคยนะครับก็ทาง
ครับ ยินดีครับ
KEF Audio เองตอนนี้มี product ใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือ HiFi-Tuning นะครับนะฮะ
ครับ
เป็นฟิวส์นะครับจะถามพี่ว่าฟิวส์อ่ะ เป็นอย่างไรพี่แล้วมันต้องมีในเครื่องเสียงไหมฮะอันนี้
จริงๆมันฟิวส์ที่เคยคุยกับคุณแมนว่า
ครับ
ฟิวส์อ่ะมันอยู่ในเครื่องทุกเครื่องอยู่แล้ว
หมายถึงในเครื่องเสียงมีทุกเครื่องอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็
ก็มีหมดเลยใช่ไหมฮะ
มีหมดเลย
มีหน้าที่ยังไงพี่ฟิวส์มันมีใส่ไว้เพื่ออะไร
แหม มันก็ basic มาเลยนะ
บางท่านยังไม่รู้
มันก็คือมัน
basic เลย
ป้องกันเวลาเกิดไฟกระชากแรงๆ หรือไฟช็อต ในระบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ครับ
สละชีพหรือขาด
หมายถึงฟิวส์ขาด
ก็จะทำให้กระแสมันไม่เข้าเครื่อง
เครื่องเสียงเราไม่เป็นไร
ใช่ถูกต้อง
อ๋อครับ
อันนี้คือหน้าที่หลักครับ
หน้าที่หลักเลยนะครับแล้วก็ HiFi-Tuning นี่มันเป็นแบรนด์ยังไงพี่มันของประเทศอะไรยังไงครับพี่
จริงๆจริงๆ HiFi-Tuning เนี่ยมันมีมานาน
นะครับ ครับผมไฮไฟ นานมากแล้วใช่ไหม
ผมว่าประมาณสัก เกือบ20 ปีนะ
20 ปี
มันเขาเริ่มทำฟิวส์2505 มั้ง
2,500 2,505
น่าจะ 5
ตอนนี้ 2025ประมาณ 20 ปี
ประมาณ ประมา
ประมาณนั้นนะครับครับผม
ณโดยประมาณ ก็อยู่ในเมืองไทยผมว่าก็เป็น10 ปีละ
หมายถึงแบรนด์นี้ใช่ไหมฮะ
แบรนด์นี้แต่ว่า
อ๋อครับ
ผู้นำเข้าเก่าเขาอาจจะเลิกไปเมื่อสัก 2-3 ปีก่อน
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้ก็อยู่ในตลาดแบบเงียบๆมานาน
อืม ครับ
แล้วผมก็ ไปที่มิวนิกไปเยอรมัน
อ๋อครับงานเครื่องเสียงที่มิวนิก
ไปดูงานก็ ใช่ ผมก็ไปติดต่อทาง HiFi-Tuning ที่เยอรมันไว้ว่า
ครับ
ถ้าวันไหนเขาอยากจะได้
distributor ใหม่
distributor ใหม่ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ทางเราเนี่ยนะ
พร้อม
พร้อมเพราะว่าเราทำฟลูเทคมาก่อน
ครับ
แต่ก่อนนี่ฟลูเทคก็ remind นิดนึงคือฟลูเทคแต่ก่อนก็มีฟิวส์
อืม
นะครับเขาก็ทำฟิวส์ฟิวส์ก็ made in เยอรมนีเหมือนกัน
อ๋อครับ
เราก็เลยเชื่อมั่นว่าสินค้าจากเยอรมันเนี่ย ค่อนข้างมาตรฐาน
ครับ
ไม่ค่อนข้างอะมันมาตรฐานที่สุด
มาตรฐาน
เยอรมันนี่มาตรฐานเหมือนเบนซ์บีเอ็มอะมาตรฐาน
มาตรฐานดีอยู่แล้ว อ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการทำฟิวส์ของเยอรมันเนี่ย
ครับ
แม้แต่ญี่ปุ่นยังต้องมาทำที่เยอรมัน
อืม
อันนี้แบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็น เยอรมันโดยกำเนิดทั้งคนทำทั้งโรงงาน
ครับ
เขาประกอบที่
อยู่ที่เยอรมันเลยถูกไหมฮะอ๋อครับ
เยอรมันเลย ไม่ใช่ไปทำผลิตที่จงที่จีนไม่มี อันนี้เยอรมันแท้
ครับพี่ ครับ
ครับ
แล้วก็ ใส่ฟิวส์แล้วเป็นยังไงอะพี่บางคนสงสัยมากทำไมต้องใส่
ก่อนจะใส่ฟิวส์แล้วเป็นยังไงถามว่า
เออ
ทำไมต้องใส่ฟิวส์
ทำไมต้องใส่ฟิวส์
ผมขอถามย้อนแบบทำไมต้องใส่ฟิวส์เพราะเขาก็มีอยู่แล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าในเครื่องเสียงมันมีอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมต้องใส่ฟิวส์ครับ
คือนักเล่นที่เล่นมาทุกวันนี้คุณแมนจะอาจจะ
ครับ
ไม่ได้อาจจะละคุณแม่ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนซื้อเครื่องไปอ่ะ
ครับ
เขาก็เปลี่ยนสายถูกไหม
ใช่
สายไฟ
อ่าใช่
สายไฟใช่ป่ะ
ใช่
ขารองอะไรก็แล้วแต่
อ่าอ
อันนี้ก็ accessory ต่างๆก็ซื้อไป
c เซสซอรี่ต่างๆครับพี่
แต่นี่เนี่ยถ้าเรามองว่าทุกคนก็มองว่า equipment หรือเครื่องเนี่ย ก็ต้องให้ความสำคัญที่สุดถูกไหมซื้อเครื่องอ่ะเราต้องซื้อเครื่องที่เรา มั่นใจ
เราโอเคที่สุด
โอเคที่สุดละเครื่อง
โอเคสำหรับท่านแล้วอ่ะ
แล้วเราก็มาหาสายไฟ
อ่า
ตอนนี้ เรามามองว่าฟิวส์มันอยู่ตรงไหนระหว่างเครื่องกับสายไฟ
ครับ
มันอยู่ตรงกลาง
ไม่ ใช่ใช่มีตรงกลาง
จากสายไฟที่เราอาจจะเปลี่ยนเส้นหนึ่ง10,000
อ่า
5,000
ครับ
หรือบางคนก็แสน200,000ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าพอเราผ่านเข้ามาใน inlet มันเนี่ย
ครับ
เราจะเจอว่าฟิวส์ที่ขวางอยู่เนี่ยมันคือฟิวส์อุตสาหกรรม
อ๋อที่ว่าใส่กับในเครื่องมา
ใช่อย่างเงี้ยฟิวส์อุตสาหกรรมที่คุณแมนเมื่อกี้เนี่ย
อ่า นี่ฮะนี่คือฟิวส์อุตสาหกรรมนะทุกท่านที่ใส่มาในเครื่องเสียงทั่วไป
ใช่ใช่
นี่ฮะ เป็นหลอดแก้วแล้วก็อย่างนี้ฮะเงินเนี่ยนะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้คือฟิวส์อุตสาหกรรมนะครับโอเค
ใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้ถามว่าฟิวส์ของ HiFi-Tuning มันเป็นอะไรฟิวส์ของ HiFi-Tuning เนี่ยถ้าเรามองรุ่นนี้เนี่ย
ครับ
เราขยายให้มันใหญ่เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย cap เขาจะเป็น Cardus ทองแดง Cardus ขึ้นลูก
คาดาช
Cardus ทองแดงเกรดหนึ่งก็คือหมายความว่า
ครับผม
one crystal
ครับ
แล้วก็ แกนข้างในเขาก็จะเป็น ทองแดง Cardus
คาดาชเลย
ใช่รุ่นนี้ก็จะเป็น
โอเค
copper แล้วก็ชุบด้วยโก
ทุบโกอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะฝังเพชรแท้ลงไป
อ๋ออันนี้เราเห็นคือ diamond นะเพชร
ใช่ใช่แล้วตัวถังตัวนี้เป็นเซรามิก black
อ๋อเป็นเซรามิกสีดำ
ใช่น่าจะเป็นคาร์บอนเซรามิก
คาร์บอนเซรามิกด้วยซ้ำนะฮะนะครับ
ใช่มันก็เลยมีความ แข็งแรงมากเวลาเขาจะเจาะฝังเพชรก็ต้องใช้สว่านหัวเพชรเจาะ
อ๋อมันนั้นเจาะไม่เข้านะ
เจาะไม่เข้าตอนหลังนี่เขาใช้เลเซอร์
เลเซอร์ยิงเข้าไปเลย
ก็ใช้เลเซอร์
อ๋อ ครับ ครับพี่
เพื่อที่จะฝังให้พอดี
ฮะ
จาก shape ของ diamond มันลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะฟิตพอดี
อ๋อแน่นเลยนะ
แน่นเลย
แข็งแรงโอเคครับ
แล้วก็จะมีเป็นรุ่นที่เป็น silver
เออ
silver แท้
ครับ
แล้วก็แกนข้างในก็เป็น silver แท้
อืม
100%
ครับ
นะก็เหมือนกันคือถ้าเป็นรุ่น silver ก็จะมีรุ่น silver ที่เป็น diamond ด้วย
ครับแล้วก็ชื่อรุ่นอะไรครับพี่
Supreme 3
Supreme 3นะ
ใช่
เวอร์ชัน3แล้วพูดง่าย
3ละโอ้โหก็พัฒนามาหลายรุ่นละ
ๆ
รุ่นนี้เป็นรุ่น3ละ
รุ่น3แล้วนะครับสำหรับ HiFi Tuning
ซึ่งสมัยผมฟังสมัยก่อนจะเป็นแค่ HiFi-Tuning ธรรมดายังไม่ Supreme เลย
ยังไม่ Supreme เลยนะแต่รุ่นใหม่คือ Supreme 3
ตั้งแต่ตัวเซรามิกขาวๆนั่นแหละเรา
ครับ
ก็ใช้กันมา
ถ้ากับว่ามี2รุ่นถูกไหมฮะ
ถูกต้องตอนนี้นะมีสองรุ่น
ครับรุ่นแรกคือรุ่นอะไรครับแนะนำเลยครับ
ก็เป็นรุ่น Supreme ที่เป็น Copper Gold
Copper Gold
คือ Copper แล้วก็ชุบทอง
ครับ
แล้วก็เป็น Supreme 3 ที่เป็น Silver
ครับพี่
แล้วก็ ฝังเพชรก็เป็นรุ่น Silver Supreme 3 Diamond
นะครับเราลองดูตัวอย่างก็ได้นี่นะฮะผมหยิบนะ นี่ฮะตามที่พี่กำบอกไป Supreme 3นะฮะอันนี้เป็น Silver Gold ถูกไหมฮะ นะครับ อันนี้คือ 5 แอมป์นะฮะมันเริ่มกี่แอมป์ครับพี่
เอ๊ะ มันเริ่มเหรอมันเริ่มตั้งแต่ 0.5 ก็มีแล้วนะ
0.5 นะครับผม
ใช่ ที่เรานำเข้ามานะ
ครับ
แล้วก็จะมีจนไปถึง 20 แอมป์
อ๋อสูงสุดคือ 20 แอมป์
20 แอมป์
นี่ฮะอันนี้คือรุ่น Supreme 3นะฮะอันนี้เป็น Silver Gold นะครับแล้วก็มีรุ่นที่พี่บอกคือผมเมื่อกี้คือ Supreme 3ที่เป็น Diamond ถูกไหมฮะ ตัว Diamond นี่คือมันจะมีเพชรติด
ใช่ใช่ทุ กรุ่นเนี่ยจะมี Diamond เป็นรุ่น top ของตัวมันเอง
อ๋อ ก็คือจะมีเพชรติดถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ฮะ ตัวนี้อยู่ที่2แอมป์ฮะครับผม
ใช่ตอนนี้ถามว่ามันต่างยังไง Gold กับไม่ไอ้ Diamond กับไม่ Diamond
ต่างยังไง
คือ Diamond เนี่ย
ครับ
สมมุติว่าเราทำฟิวส์ขาดตัว Diamond เนี่ยเราได้
ครับ
เอามาเคลม ตัวใหม่ได้
ฮะ
50%
อ๋อแล้วถ้ารุ่นเป็น Supreme 3ธรรมดา
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เลยนะ
จะได้เฉพาะรุ่น Diamond เท่านั้น
ถ้าขาดก็คือต้องซื้อใหม่
ใช่
เราสามารถเปลี่ยนไปนะ
ใช่ครับ
จำนวนแอมป์ก็ต้องดูว่าเครื่องเสียงตัวนั้นใช้เท่าไหร่นะ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ถูกต้องอย่างคุณแมนบอก สมมติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือตัว steam เราอ่ะ ใช้ 1 แอมป์
ครับพี่
เราก็อยากจะให้ใช้ ขึ้นไปสัก 1 เบอร์
1เบอร์ก็คือ 2แอมป์
อาจจะเป็น 1.5 2 แอมป์ขึ้นไปเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่า ฟิวส์ที่เป็น audio grade เนี่ย
ฮะ
ค่า peak ในการที่มันจะขาดเนี่ย มันต่ำ มันต่ำถึงแม้ไอ้ตัวนี้เป็น slow blow แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังต่ำกว่าฟิวส์ที่เป็นอุตสาหกรรมอยู่ดี
ต่ำกว่านะ
ต่ำกว่า
ครับ
จริงๆแล้วถ้าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะตกใจว่าอย่างพวก audio grade ไม่ว่าจะ Furutech HiFi-Tuning หรือ ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าประมาณ
แบรนด์อื่น
2 เท่ากว่า
2เท่ากว่านะ
ใช่แต่ฟิวส์อุตสาหกรรมอาจจะถึง 5-6 เท่า
6เท่าเลยนะโอ้ย
6 เท่าของค่าแอมป์มันนะ
เยอะนะ
อย่างหนึ่งเนี่ยมันขาด 6 อย่างฟิวส์
แต่ถ้าเป็น
audio grade เนี่ย1ขาด 2 เพราะฉะนั้นเราใส่
ขาด2นะ 2 เท่าเอง
2 ไปเรายังขาดแค่ 4 เอง ถูกไหมเราก็ยังต่ำกว่าตัวฟิวส์
ฟิวอุตสาหกรรม
standard อุตสาหกรรมอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราแนะนำให้ใส่ใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ นะฮะ
มันปลอดภัยกับผู้เล่น
ครับ ต้องมีคำถามตามมาแน่ๆพี่ ถ้าใส่ของ Supreme 3เนี่ยกับฟิวธรรมดาเนี่ย
ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงต้องมีคำถามตามมา
เมื่อกี้พูดค้างไว้ว่ามันอยู่ระหว่างสายไฟกับเครื่องถูกไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่มันอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางถูก
ตอนนี้สายไฟมาราคาสูง
อ่า
โอ้โห dynamic range ไม่ว่าจะอะไรมันเหนือกว่าสายไฟแถมแน่นอนสายไฟเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
ใช่ไหมวัดออกมาได้เป็นค่าเป็นโวลต์เป็นแอมป์ได้เลยว่ามันสูงกว่า
สูงกว่าใช่
แต่พอมาถึงฟิวส์ล่ะ
อืม
ฟิวส์ที่เป็นอลลอยพวกนี้มันนำไฟฟ้าได้แย่
ครับ
แล้วเราขวางอยู่ระหว่างสายแพงๆกับเครื่องแพงๆ
อืม
ใช่ไหม5 บาทเราเปลี่ยนสัก
ใช่
5,000 3,000 เข้าไปแล้วมันส่งต่อ ความเป็นสาย high-end กับเครื่อง high-end ให้สมบูรณ์แบบเขาเรียกไร้รอยต่อ
อืม ก็คือมันไม่มีรอยต่อเลยมันสามารถเข้าไป
ใช่มันสามารถส่งพลังงานหรือส่
อ่า ส่งกระแสเข้าไปเต็มๆอ่า
งความดีเด่นของสายแล้วก็โชว์
อ่า คือมันไม่ถอนด้วยฟิวตรงนี้อ่า
ใช่มันไม่ได้ถอดโดยฟิลเห็นภาพใช่ไหม
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพอยู่เห็นภาพเลย
เหมือนคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วคุณดูผ่านหน้าต่างเล็กๆอ่ะ
อ่า
ฟุตคูณฟุตแต่คุณดูหน้าต่างเมตรคูณเมตรอ่ะ
อ่า
วิวเดียวกันแต่ มุมมองมันไม่เท่ากัน
อ่าก็ต่างกันนะฮะ
เนี่ยมันเหมือนกัน
นี่คือการเปลี่ยนฟิว audio gate นะฮะ
ผมบอกเลยเปลี่ยนฟิลเหมือนเปิดโลกอ่ะ
เปิดโลกเลยนะเสียงก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะ
เปิดโลก ดีขึ้น
ครับนอกจากนี้ราคาเป็นไงบ้างครับพี่ สำหรับตัว Supreme 3
ก่อนจะไปราคาผมอยากแนะนำผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
แนะนำมีอะไรเพิ่ม ได้เลยครับ
อย่าง
ถ้ากับว่า HiFi-Tuning ไม่ได้ทำแค่ฟิวอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่
เขาทำหลายอย่างครับพี่
ตอนนี้เขามี
อันนี้คืออะไรครับ
ตะกั่วด้วยสำหรับคนที่
อ๋อตะกั่วเหรออันนี้
ชอบ DIY หรือชอบประกอบอะไรเอง
อ่า เนี่ยนะผมหยิบตัวนำให้ดูเลย
อ
นี่ฮะเขาเบาๆนี่ฮะ
ย่าระวัง มันนิ่มมาก
มันนิ่มมากผมง้างออกมานิดเดียวนะครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Flutec เองหรือของแบรนด์อื่นนะ
ครับ
มันจะใช้เงินผสมอยู่ในตะกั่วเนี่ยประมาณสัก 4%
ครับและอันเนี้ย
อันนี้ 9
9% เลยเหรอ
9 แล้วก็มีรุ่น 10 15% ด้วย
อันนี้คือตะกั่วผสมเงินถูกไหมฮะ
ใช่
นี่ฮะ
ก็คือเขามีค่าที่สูงกว่าตลาดทั่วไปตั้งแต่2เท่าจนไปถึง3เท่า
ครับ
3เท่ากว่า
อืม
เพราะฉะนั้นมันให้เสียง ที่แตกต่างกับตะกั่วในท้องตลาดที่เป็น silver อยู่ละ
ครับผมมองชื่อรุ่นคือ Supreme 3 Solder นะครับตัวนี้ใช่ไหมตะกั่ว
ใช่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 
โอเคนี่ฮะใครมองหาอยู่
มี 2รุ่น
มี2รุ่นนะอันนี้คือรุ่นเริ่มต้นถูกไหมฮะ
ใช่น่าจะตัวนี้จะเป็นตัว 9.5 แล้วก็จะมีตัว 15 แล้วก็
โอเคอย่างที่บอกไปนะฮะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
สำหรับคนที่ทำห้อง ตอนนี้ฟิวที่เครื่องนะจบไปละ
หมายถึงว่า ทำห้องเครื่องเสียงแบบจริงจัง
ใช่ตอนนี้ไปทำเบเกอร์แยก
เบเกอร์แยกยังไงครับ
จริงๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวเบเกอร์ตัวใหญ่แต่ตอนนี้ของมันยังไม่มา
อืม
ตัวนี้มันเป็น RCCB เป็น ไว้ใส่กับตู้แยก
อืม
สำหรับการฟ้าไอไฟช็อตไฟรั่วไฟเกิน
อันนี้คือเบเกอร์ถูกไหมฮะ
เบเกอร์
แล้วตัวเนี้ยครับ
RCCB อ่ะมันเหมือน safety cut อ่ะอย่าเรียกว่าเบเกอร์อย่างเดียวมันเป็น safety cut
safety cut ด้วยตัดด้วยนะ
ใช่ เพราะกฎหมายทางยุโรปเนี่ยก็ต้องมีตัวนี้
อืม
ก่อนที่จะไปตัวนี้ fuse holder ตัวนี้
อันนี้คือฟิวเปิดดูอันนี้คือฟิวชื่ออะไรฮะ
นี่เปิดให้ดูเนี่ย เป็น fuse holder ตัว นี้
fuse holder นะตัวนี้ fuse holder Supri 3 fuse holder นะ
ใช่ใช่รุ่นนี้ก็มีทั้ง diamond ไม่ diamond
นะครับแล้ว
ถ้าไม่ diamond 8,900แล้วก็ตัวนี้ 5,400มั้ง
อันนี้คือฟิว
5,000 กว่าบาท
อันนี้เป็น
อันนี้ฟิวสำหรับไอตัว fuse holder มัน จะไซส์ใหญ่กว่า
fuse holder ตัวนี้เป็น Supri 3
ใช่
โอเคมันจะใช้ใหญ่หน่อยนะพี่
ทำไมเขาไม่ใช้เบเกอร์ เพราะว่าเขาว่าในเบเกอร์เนี่ยมันเป็นโลหะ
อ่า
ธรรมดา
ครับ
คนอาจจะไป cryogenic แล้วก็มาขายแพงๆ
อืม
แต่ตัวนี้ของเขาเนี่ยเป็น pure silver ข้างใน
pure silver
พวกข้อต่อกลไกเนี่ยเขา
ก็คือเป็นเงินบริสุทธิ์เลย
เป็นเงินหมดละ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคุณภาพมันสูงกว่า
ครับแล้วก็กลับมาที่ฟิวพี่
ครับ
เราพูดมาตั้งเยอะแล้วนะฮะ คำถามนี้ต้องมีแน่ๆมีกี่ขนาด
มีขนาดเหรอจริงๆขนาดเนี่ย
ขนาดความยาวของฟิว ครับผม
ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยเขาใช้ 20 มิล
อ๋อ20 มิล
ก็จะเรียกกัน 20 มิลคือความยาวของมันอะ
ครับครับ
เนี่ยทั่วไปพวกนี้คือถือว่าเป็น 20 มิล
คือที่เราเห็นฟิวอุตสาหกรรมตอนแรกเนี่ยคือ20 มิลถูกไหมฮะพี่
อุตสาหกรรมทั้งนั้นก็มีหมด
นี่ฮะ
มีทุกสะอา 20 มิล
20 อ๋ออันนี้คือ20 มิลนะ
แล้วก็ของอเมริกาก็ใช้ 32 ใช่ซึ่งเราจะนำเข้าเดือนหน้า
32นะ แล้ว HiFi-Tuning มีกี่ขนาดครับ
น่าจะ
3ขนาดเริ่มที่20 มิล
3 ขนาด 20 มิล 32 แล้วไป 38
38เลยนะ ครับแล้วก็แอมก็คือ20แอมสูงสุด
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันสูงสุดถึง 32
32
ต้อง2แอมป์เลย เพราะมันเป็น
32แอมเลย
main ไง
อ๋อ38
ฟิวส์ตัวนี้เป็นลูกย่อยเนี่ยมันได้ถึง 32 คือน่าจะเพียงพอสำหรับหนึ่งห้องฟังแหละ
อืมนะครับ แล้วก็ fuse holder นี่ตอนนี้สินค้าเข้ามาที่เคปแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้หมด แต่เราต้องรอล็อตหน้า
อ๋อหมดแล้ว ต้องรอรถใหม่แล้วนะแสดงว่าขายดีมากใช่ไหม
ก็คนเริ่มสนใจ เพราะมันไม่ยากไงอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ทางนี้ออกมันแค่ดึงออกแล้วก็กดลงไปเฉยๆ
แล้วก็ล็อกใช่ไหมฮะมันก็อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ ในตู้นี่มันไม่ได้ยากอะไรเลย
ยึดง่ายด้วยนะแล้วก็เอาฝาปิดนะพี่
ยึดง่าย ยึดง่ายขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็คือ ช่างทั่วไปก็ทำได้
อืม
หรือพ่อบ้านที่มีความรู้
ก็คือมีครับมีเทคนิคในการทำมีความรู้
มีความรู้ต้องมีความรู้แต่ว่าจ้างช่างดีกว่า
ใช่ เขาเรื่องไฟเรื่องอะไรนะมันก็สำคัญนะครับ
นะครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้ทำเยอรมันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไม่เยอรมัน
ราคาครับ
ราคาเหรอ
เอาที่ฟิลก่อน
ราคาฟิวตั
เอา Supri 3ก็ได้พี่
วเล็กสุดเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่น ไม่มีเพชรดีกว่า
ไม่มีเพชร
ไม่มีเพชรเนี่ยอยู่ตอนนี้นะ ชั่วโมงนี้ 2,900
ถ้าชั่วโมงนี้ ไปถึงตัวละ 2,900กี่แอมป์ก็เท่าได้เท่ากันหมด
ใช่ เท่ากันหมด
ราคาเท่ากัน
เท่ากัน แต่
มากน้อยเท่ากัน
พอมีเพชรปั๊บตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น 5,900
อ๋อก็แพงกว่าอีก 3,000 นะ
แต่ว่ามีการันตี
อ๋อมีการันตีแต่ถ้ารุ่นไม่มีเพชรนี่คือไม่มีการันตี
ไม่มี
ขาดแล้วเปลี่ยนนะ
ใช่
ครับนะฮะ
ส่วนถ้าเป็นตัวที่ใส่ใน fuse holder นี่ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท
ตัวนี้ก็ไม่มีประกันถูกไหม
ไม่มี
ไม่มีนะเพราะมันไม่ได้มีเพชรแล้วมันมีรุ่นมีเพชรไหมพี่
มีหมื่นน่าจะประมาณหมื่น
แล้วตรงนั้นมีประกันปะ
มี
อ๋อถ้ามีเพชรปุ๊บมีประกันเลย
หมื่นกว่าบาทนะครับ
นะครับก็ถือว่าใครมองหาฟิวไปอัพระบบนะก็ HiFi-Tuning ก็ตอบโจทย์นะครับพี่
ใช่ ใช่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ไม่ใช่แบรนด์ใหม่
ก็ ครับเป็นแบรนด์ที่
อยู่มานาน
อยู่มานานนะฮะแล้วก็
แล้วก็ขายดีมากในยุโรป
ขายดีมากนะ ไทยแลนด์ก็เริ่มแล้วนะตอนนี้
ของเราก็เริ่มวิ่งเหมือนกัน
นะ เริ่มวิ่งเหมือนกันเพราะว่าบางท่านมองว่าเปลี่ยนแล้วมันเห็นผลนะครับ
ง่ายอย่างกรณีเนี้ย
ครับผม
เราจะเปลี่ยน กับ
Network Switch
Network Switch ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับระบบ เสียงอนาล็อกอะไรเลย
พูดง่ายๆคือ Network Switch มันต้นทางถูกไหมพี่
ต้นทางเราคุยว่าเราจะเปลี่ยนฟิวส์ต้นทางให้ฟังว่าเปลี่ยนแค่
ต้นทางเลย
Network Switch เนี่ย
ครับครับ
เข้าไปฟิวส์ตัวหนึ่งมันส่งผลขนาดไหนกับระบบเสียง
ครับพี่ พูดมาตั้งเยอะแล้วพี่ฟังหน่อยไหม
เอาเลย
โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานมาช่วยหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนโต๊ะนิดนึงอันนี้เราเอากลับก่อน
มา
ถ้ารอแป๊บนะครับ
มา
โอเคครับ
เอาฟังแบบยังไม่ใส่ฟิวส์ก่อนนะ
อันนี้ใส่ยังครับ
ยัง เราฟังก่อนไหม
ได้นะ เดี๋ยวฟังแบบไม่ใส่ฟิวก่อนก็ได้โอเคเดี๋ยวเรายืมหลุดมาตรงนี้ดีกว่าพี่กำนะฮะเดี๋ยวให้ทางตากล้องเขาแผ่นเข้าไป
เรามา
อันนี้เราใช้ของเครปเหมือนกันนะ
ใช่เป็น Stream Bit
ดิมบิต5 port นะครับนี่ฮะเราใช้ตัวนี้อยู่นะครับ
เนี่ ยเราจะเปลี่ยนฟิวส์กับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับเนี่ย
เนี่ยเราจะเปลี่ยนฟิวส์เข้าไปข้างท้าย
อันนี้คือช่องซ็อกเก็ตที่ว่าไอ้นี่นะครับ ที่ว่าเราทำการเปลี่ยนเนี่ยพี่กำ
ใช่มันแค่เราใส่ฟิวส์เข้าไปเสร็จปุ๊บเราแค่
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปเองก็จบละ
ง่ายๆเลยฮะ
ง่ายๆพอเปลี่ยนง่ายครับ
ใครๆก็ทำได้นะครับทุกท่านก็ทำได้นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับนี่ฮะ
ครับ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ตัวที่เสียบสายไว้ละ
อันนั้นคือฟิวส์อุตสาหกรรมถูกไหมพี่ โอเคครับ สักครู่นะครับ
Non occorre parlare, certi silenzi soffiano come il vento. Foglia di amore vola lontano, nel tempo in cui si apre un tulipano.
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน เอาฟิวส์ของ HiFi-Tuning ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Diamond นะพี่นะ
ใช่ตัวนี้เป็น
นะครับนะฮะ
Supreme 3 Diamond
เดี๋ยว รอทีมงานแป๊บนึงนะครับ ก็ตัวนี้ระบบของเราคือเราใช้ Naim นะฮะนะครับ เป็น CI Unity 102 นะครับ ตัวนี้ฮะยกเลยครับเนี่ยฮะนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนี่เราใช้เป็น ATC นะครับ SCM11 นะฮะเขียวตัวใหญ่นะครับ สายเราก็ใช้เป็น Isotech นะฮะ Evo 3 นะครับ แล้วก็สายลำโพงเราใช้ Black Rhodium Intro นะครับ ประมาณนี้นี่คือระบบที่เราเปิดวันนี้นะครับเดี๋
ไม่ใช่หันกลับ
ยวรอแป๊บนึงนะฮะรอทีมงานแป๊บนึงนะครับ ตะกี้เราฟังแบบใช้ฟิวส์ธรรมดานะฮะอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัว Supreme 3 Diamond นะครับครับผม
ตัวนี้จะเป็น silver
นี่เป็น silver นะโอเค ครับเดี๋ยวเราลองฟัง อีกทีนะครับ
ทุกคนกลับที่เดิมครับ
โอเคครับครับ สักครู่นะครับ
Non occorre parlare, certi silenzi soffiano come il vento. Foglia di amore vola lontano, nel tempo in cui si apre un tulipano. Foglia di amore vola lontano, Nel tempo in cui si apre un tulipano.
เป็นไงคุณแมน
ก็ต่างเลยนะพี่ผมว่ารายละเอียดประกาย
นะ ambience นะความพลิ้ว
มาหมดเลยนะฮะใช่
ของสายกีตาร์นี่คนละเรื่อง
คนละเรื่องกับตอนที่ยังไม่ได้ใส่นะ
คนร้องนี่ vocal เขามีกังวาน
ใช่ต่างมากๆนะครับ
นี่ อยู่แค่ภาคดิจิตอลนะ ถ้าไปใส่ในพวกเครื่อง main หลักๆเนี่ย
ใส่ในแอมนี่ยิ่งกว่านี้นะพี่
โอ้เพิ่มกว่านี้อีกประมาณเป็น 10% ยิ่งกว่านี้
นะครับแล้วถ้าใส่ทั้งตัว network switch ถูกไหมฮะตัว amp ได้ไหม
ได้
ยิ่งดีเลยนะต้นทางแล้วก็ตัว
ก็ขึ้นอยู่กับ system เดี๋ยวเราอาจจะลืมคุยเรื่อง ทำไมจะต้องเป็นเงินทำไมอันนั้นต้องเป็นทอง มันขึ้นอยู่กับ สภาพของ system ว่า
System นั้นว่าเป็นยังไง
อย่างเช่นถ้าของเขาบางอยู่เราก็ควรจะแนะนำเป็น
Copper
Copper Gold มันได้ความอุ่นได้เนื้อ
Gold
ได้ Impact
แต่ถ้าเอารายละเอียด
ก็ต้องไป Silver เฉยๆ
ไป silver เฉยๆ
อันนี้ได้ปลายได้พลิ้ว
ได้ปลายนะ
แต่อยากได้น้ำหนักได้มวล
dynamic
ต้อง Diamond
ได้
Diamond ที่จะได้เรื่องเนื้อหนังขึ้นมาด้วย
เนื้อหนัง dynamic ด้วยนะฮะ
ทั้งใสทั้งมีเนื้อหนัง
นะครับก็พี่กำมีอะไรฝากไหมครับตรงนี้
ก็ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วฟิวส์ตัวนี้
ครับ
ก็ สั่งได้ที่ HD HiFi
ครับก็ครับ
นะครับแล้วก็ ออนไลน์ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มีก็สั่งไว้เบอร์ เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเบอร์ทุกเบอร์
อาจจะไม่ได้มีครบทุกเบอร์บางท่านอยากได้กี่แอมก็
ใช่ เบอร์ไหนก็สั่งไว้เรานำเข้าทุกเดือน
สั่งไว้เดี๋ยวนำเข้ามาให้นะครับ
ครับ
ก็สนใจจริงๆก็นะตามนี้นะครับ
จริงไม่อยากให้พลาด
ก็เมาส์กับแมนก็ขอบคุณพี่กำมากนะครับวันนี้แล้วก็ดูย้อนหลังบางท่านทำงานอยู่
ครับ
ไม่สะดวกนะครับก็ HD HiFi Channel นะครับใน YouTube นะครับแล้วก็มีเพจของ
ได้ครับ
HD HiFi นะครับแล้วก็เพจของ HD HiFi My Not Turbo นะครับ
ครับ
แล้วก็ ติดต่อทีมงานได้ทุกท่านเบอร์ที่โชว์นะครับ
ครับ
เบอร์ของผมก็ 063-236-6193 แมนนะครับ
ครับ
ก็สนใจ HiFi-Tuning ก็มาติดต่อ HD HiFi มาลองฟังได้ที่ HD HiFi เลยนะฮะนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามขอทุกท่านมีความสุขในการทำงานแล้วก็กลับไปบ้านฟังเพลงดูหนังยังมีความสุขนะฮะ
ได้ครับ ครับผม
นี้ผมพี่กำไปก่อนแล้วพบกันไลฟ์หน้าครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวลาไปด้วยเพลงเพราะๆแล้วก็ภาพบรรยากาศของรูปนะครับ
ครับ
สินค้านะครับ
นะฟังแล้วก็ผมจะชอบนะเพลงนี้
โอเคครับ ชอบไหมครับพี่
Non occorre parlare, certi silenzi soffiano come il vento.
Foglia di amore vola lontano nel tempo in cui si apre un tulipano. Foglia di amore vola lontano nel tempo in cui si apre un tulipano. Era all'inizio un piccolo cuore che linfa e destino premeva a fiorire. Spalancò i petali e fu bocca e cratere, fuggirono parole, baci d'oro. Spalancò i petali e fu bocca.